โอเคครับมาดูต่อ ตรงนี้เอวัง เอวังตัวนี้ก็ ข้างหลังอีกหน้าหนึ่งต้นหน้ามันจะเป็นสันเตปิฉะนั้นประโยคนี้ก็เป็นประโยคลักษณะเอวังก็โยกภาเวก็มา ขันเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตปิ แม้มีอยู่ แล้วก็ดูว่ากริยากุพาคืออะไรนิพพาติงสุตัวนี้ก็โยกชนะ ชนะว่าชนทั้งหลาย แล้วก็ ปฏิชักขิตวา ปฏิบัติแล้วเจติยังเอวะ ซึ่งเจดีย์นั่นเที่ยวแล้วก็ทัตวา ดำรงอยู่แล้วยาวตายุกัง สิ้น การกำหนดเพียงไรแห่งอายุอันนี้เป็นทุยายพันนะครับเวลาทำมันก็เป็นอาจารย์ตะสังยกะในทัตวาดำรงอยู่แล้วสิ้นการกำหนดเพียงไรแห่งอายุ จุตา เคลื่อนแล้วนี่เป็นตปัจจัยนะเวลาทำมันคือเป็นวิเศษณะของตัวประธานไม่ใช่เป็นปุพพกาลกริยานะนี่ตปัจจัยนะไม่ใช่ตวาเคลื่อนแล้วตะโต โยกอะไรมา อัตตภาวโตจากอัตภาพนั้น ภาวโต พระเจ้าเทวโลก ไม่ใช่เคลื่อนแล้วจากอัตภาพนั้นก่อนเคลื่อนแล้วตโตอัตภาวโตจากอัตภาพนั้นนิพพัตติงสุ บังเกิดแล้วเทวโลเกในเทวโลก เตสุอันนี้เป็นประโยคลักษณะเตสุยกอะไรชเนสุขันเมื่อชนทั้งหลายเหล่านั้น วสันเตสุยูยู เทวโลเกในเทวโลกเอกังพุทธันตรัง สิ้นพุทธันดรหนึ่ง
เงินล้านหนึ่ง
อันนี้การประโยชน์ลักษณะจบไปประโยคต่อมาประธานคือภริยา ภริยาว่าภริยาจะวิตวา เคลื่อนแล้วตาโต โยกอะไร เทวะ โล โลกโตคือถ้าอันไหนที่เป็นโตปัจจัยท้ายนามอ่ะมาต่อกับวิเศษณะเนี่ย เวลาตัวนามที่ยกมาเนี่ยต้องลงท้ายด้วยโตปัจจัยท้ายนามเช่นกันอย่าประกอบเป็นเทวโลกสมาเทวโลกมหาอันนั้นไม่ได้ ต้องเอาเป็น เอาตัวนามไปลงตัวปัจจัยท้ายนามเหมือนกันก็เป็นเทวโลกโตเคลื่อนแล้วจากเทวโลกนั้น แล้วก็ทีตา เป็นธิดาเศรษฐิโนของเศรษฐีราชกเห ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์แล้วก็หุตวาเป็นแล้วก็นิพพติ มันเกิดแล้ว ตัวนี้เป็น e ของอัจฉตนีนะเอา e เป็น e มันเกิดแล้ว ไม่ใช่ติวัตมานานะมันคือวัตตะนี่บทหน้าวัตตะแปลว่าเป็นพระ ส่วนตัวนี้ลง e เอา e เป็น e ฉะนั้นจึงไม่ใช่เป็นตินิพพติมันเกิดแล้ว อิมัสมิงพุทธุปาเท ใน การเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระเจ้านี้ ถ้าไม่ได้ก็ทับศัพท์ไปใน พุทธบาทการนี้ สากโยกสิทธิทีตาอวติดาของสิทธินั้นกุมาริกาวะ เป็นกุมาริกาเทียวหรือเป็นเด็กหญิงเทียวพุทธวาเป็นปาปุนิ บรรลุแล้วโสตาปฏิปรังซึ่งโสดาปฏิผลปณะ ก็ ปฏิสันธินามะ ชื่อว่าปฏิสนธิ อธิฏฐสัจจสะ ตัวนี้ยกอะไรมาไหม ยกอะไร ยกอะไรท่านไพรัตน์ หรือว่าจะอยากจะยืนดีตอบไม่ได้ให้ยืน ในฐานะที่นอนเรียน ยกอะไรมาหนึ่ง สอง
ถามทำไมอ่ะ
สามได้ไหม
ไม่ได้ยืนเลย
ไม่ได้ยืนเลย5 นาที
นอนเรียนไง
ในฐานะนอนเรียนได้ไหม ไม่ได้งั้นนิมนต์ยืนเลย นิมนต์ยืนอันนี้โยกสัตสะขึ้นมา ชื่อว่าปฏิสันธิ สนธิของสัตว์ผู้มีสัจจะอันไม่เห็นแล้วฉะนั้นอันเนี้ย อธิฏฐสัจจะสะจะเป็นวิเศษณะของสัตสะชื่อว่าปฏิสนธิของสัตว์ผู้มีสัจจะอันไม่เห็นแล้วก็คือยังไม่บรรลุมรรคผลไง มีสัจจะยังไม่เห็นก็คือของสัตว์ผู้มีสัจจะอันไม่เห็นแล้ว ภาริยาแปลว่าอะไร ไม่ใช่ภาริยา
พา
เป็นสภาพ
หนักไง
หยาบ หยาบหรือหนักหยาบก็เป็นสภาพหยาบ แล้วก็ มันแปลว่าหนักก็ได้หยาบก็ได้แล้วแต่จะแปลแล้วกันแล้วก็ โหติย่อมเป็นอันนี้เป็นชื่อว่าปฏิสนธิของสัตว์ผู้มีสัจจะไม่เห็นแล้วเป็นสภาพหยาบ โหติย่อมเป็นฉะนั้นโหติคุมภาคนะตัวนี้ภาริยาเนี่ยมันคือวิกิตาในโหตินะไม่ใช่เป็นกิริยาคุมภาคฉะนั้นอิติตรงนี้มันเป็นอิติอิติตัวนี้ไม่มีอะไรเปิดมันเลยแล้วก็ มันจะเป็นเหตุเป็นผลฉะนั้นอิติตัวเนี้ย ให้แปลว่าเพราะเหตุนั้น ฉะนั้นอิติศัพท์ตัวนี้เวลาจะสัมพันธ์น่ะให้คำมันเป็นอะไรอิติศัพท์ที่แปลว่าเพราะเหตุนั้นน่ะ เหตวัฏฐะเหตวัฏฐะตัวนี้ให้สัมพันธ์เป็นเหตวัฏฐะนะ อิติย่อมเป็นอิติเพราะเหตุนั้นสามีกวนว่าสามีตัสสา เศรษฐิทีตุยาของธิดาของเศรษฐีนั้น สัมปริวัตตมาโน แปลว่าอะไร สัมปริวัตตมาโนถ้ายังไม่ได้ก็อยู่กันตรงเนี้ย แปลว่าอะไร เป็นไป รอบพร้อมอยู่ นี้แปลว่าตัดแปลว่าเป็นไปปริรอบ สังสังอันนี้เฮดิเป็นมะเป็นก็เป็นสัมเป็นไปรอบพร้อมอยู่คันตวาไปแล้วนิปติ บังเกิดแล้วเนสาทะกุเล ในตระกูลแห่งนายพราน ประโยคต่อมา ถ้าไม่ช่วยกันก็ไม่จบนะ ปุพพสิเนโหปุพพสิเนโหอันว่าความรักในก่อนอัจโชทริ ท่วมทับแล้วท่วมทับใครเศรษฐีทิตรังซึ่งธิดาของเศรษฐี สห พร้อมกับ ทัศเนนะ ด้วยการเห็นตัสสะกุกุตะมิตสะ ซึ่งนายพรานชื่อว่ากุกุตมิตรนั้นนั่นเทียว ฉะนั้นตรงนี้โยกกุกุตมิตสะเข้ามามันเป็นฉัตถีพัฒน์แปลว่าซึ่งฉะนั้นกุกุตมิตสะจะเป็นฉัตถีกัมมะในทัศเนนะ ทัศเนนะจะเป็นสหัตถตริยาเข้ากับสห สหก็จะเป็นอะไรสหสะเป็นกิริยาสมวายะในอโชทริอานอกความรักในก่อนท่วมทับแล้วซึ่งธิดาของเศรษฐี พร้อมกับด้วยการเห็นซึ่งนายพรานชื่อว่ากุตมิตรนั้นนั่นเทียว แล้วก็ตรงนี้จะแปลว่า ดังนี้ คำว่าอาหะ อาหะ ที่เราเปิดมาตั้งแต่ตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่ ตัดแล้วว่าเนี่ยมันตั้งแต่ครั้นเมื่อคำว่าดังนี้อันภิกษุหลายกราบทูลแล้วว่าอาหะตรงนั้นตัดแล้วว่าก็คือตั้งแต่พระคเวเนี่ย เป็นเรื่องเล่าในอดีต ก็จะจบตรงนี้ อิติดังนี้เสร็จแล้วก็มาคอคาถาตัวนี้เป็นประโยคเป็นคาถา อะไร ที่เกี่ยวข้องกับความรัก บุพเพสันนิวาสมาก่อนบุพเพสันนิวาสดังเนี่ย ฉะนั้นปีที่อยู่คอคาถาเนี่ยปีตัวเนี้ย เขาจะวางไว้หลังวุตตังแต่เวลาแปล หรือสัมพันธ์ ปีตัวนี้ จะอยู่หน้าจะอยู่หลังเอตัง จำไว้ด้วย ฉะนั้นเวลาสัมพันธ์ปีศัพท์ตัวนี้จะเป็นอเปกถะเข้ากับเอตัง ไม่ใช่เป็นปีศัพท์อเปกถะเข้ากับวุตตังฉะนั้นตัวนี้จำไว้ด้วย แต่ว่าเขาวางไว้ตัวนี้เท่านั้นฉะนั้นเวลาแปลก็จะก็ เอตังปิ ยกอะไรมา วัจนัง อันว่าพระดำรัสแม้นั่น ว่า แม้นั่นมันออกกับอยู่ออกจากตัวนี้เลยก็อันว่าพระดำรัสแม้นั่น ว่า ประโยคนี้เห็นไหมประโยคเอวังอ่ะคือเขาจะวางไว้หน้าไปถึงแค่ตรงนี้ฉะนั้นเอวังอ่ะประโยคเอวังมีอะไรบ้างก็คือ ถ้าผมเรียงให้ใหม่คืออย่างนี้ ก็คือตังเนี่ยตังตัวเนี้ยเป็นเสียงของตัวประธานเนี่ยเปมังเนี่ย เวลาแปลน่ะเราจะแปลประโยค ยถาก่อน แต่เวลาสัมพันธ์ให้สัมพันธ์ประโยคตะก่อนเพราะว่าตะเรียงไว้ ข้างหน้าฉะนั้นเวลาดูแปลแล้วก็มาดูประโยคยถาเนี่ยว่ามีอะไรหายไปบ้างหรือมีอะไรเพิ่มมาบ้าง ก็ ตรงอุปลังกับวะเนี่ยมันคืออุปลังกับ อะไร อุปลังกับ วา แล้วก็ยะโถทะเกตัวนี้ก็เป็นยถากับอุทเก ยถากับอุทเก ฉะนั้นประโยคยะเนี่ยมันมีแค่นี้ ฉะนั้นเราเห็นอ่ะเราจะแปลไม่ได้เลยเพราะมีเท่านี้แต่ประโยคเต็มมันคือข้างล่างนี่ ฉะนั้นตัวประธานก็คือเนี่ยก็วางตัวประธานแค่ตัวเดียวเองเนี่ย นี่ก็อุปลังวะตัวนี้คืออุปลังวาอุปลังวาอันว่าดอกอุบล หรือ เสสังชรชะบุผังวาหรือว่า อันว่าดอกไม้ ที่เกิดในน้ำชละชะชละชละนี่แปลว่าน้ำชะตัวนี้แปลว่าเกิดนะ หรือว่าอันว่าดอกไม้ ที่เกิดในน้ำที่เหลือเสสังแปลว่าที่เหลือ แล้วก็นิสายะ อาศัยแล้วทเวกรณานิซึ่งเหตุทั้งหลายสอง แล้วก็อุตกังจะเอวะ คือมีคำว่าคือด้วยนะ คือที่เป็นสรุปะ คืออุตกังใจว่าคือซึ่งน้ำด้วยนั่นเทียว กะละลังจะคือซึ่งเปลือกตมด้วยแล้วก็ชายเตย่อมเกิดอุตเก ในน้ำยถา ฉันใด มองไม้อันว่าดอกอุบลหรือว่าอันว่าดอกนะหรือว่าอันว่าดอกไม้ที่เกิดในน้ำที่เหลือ อาศัยแล้วซึ่งเหตุทั้งหลายสองคือ ซึ่งน้ำด้วยนั่นเทียวคือซึ่งเปลือกตมด้วยย่อมเกิดในน้ำฉันใด ต่อมา ตังไปมังก็คือตัวนี้ตังไปมังอันว่าความรัก อันว่าความรักนั้น แล้วก็ ชายเต ย่อมเกิดทวิหิกรณีหิ ด้วยเหตุทั้งหลายสอง แล้วก็ปุเพสันนิวาเสนวา ตัวนี้ต้องแปลว่าคือด้วยนะคือตัวนี้ก็จะเป็นสรุปะในทวิหิกรณีหิฉะนั้นมีคือตัวนี้ก็มีคือ ที่ยพัฒก็เป็นคือออกคือแล้วแปลวิภัตมันด้วย ย่อมเกิดด้วยเหตุทั้งหลายสอง ดุแล้วก็ปุเพสันนิวาเสนวาคือด้วยการอยู่ร่วมกันในการก่อนหรือแล้วก็ปัจจุบันนะหิเตนวา หรือว่าคือ ด้วย ความเกื้อกูล ด้วยความเกื้อกูลกันในปัจจุบันหรือด้วยความเกื้อกูลอันเกิดขึ้นเฉพาะแล้ว แล้วก็เอวัง ฉันนั้น อิติดังนี้แล้วก็ภควตาตรงนี้อันพระผู้มีพระเจ้าวุตตังตัดแล้วจากนั้นเราเปิดแม้ว่าคำก็แม้ว่าคำว่าพอแปลจบก็ดังนี้แล้วตรงนี้ก็วุตตังภควตาอันพระผู้มีพระเจ้า วุตตังตัดแล้ว มองไหม ต้องแปลเองกันอีกรอบหนึ่งอ้าวเอาประโยคคาถา พร้อมกัน ไม่ต้องยกศัพท์ก็ได้ อ่านว่าดอกอุบล หรือว่าอันว่า มันเกิดในน้ำที่เหลือ อาศัยแล้วซึ่ง คือ ซึ่งน้ำด้วยนั่นเทียวคือ ด้วย ย่อมเกิด ในน้ำ ฉันใด อันว่าความรักนั้น ย่อมเกิดด้วยเหตุทั้งหลายสอง คือ ด้วยการอยู่ร่วมกันในการก่อนหรือว่า ด้วย เอวังฉันนั้นอิติดังนี้ อันพระพุทธเจ้าตรัสแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสัมพันธ์ก่อนจบนิดนึงนะตรงนี้เอาแค่คาถานะ สาเศรษฐิทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นอคมาสิได้ไปแล้วเนสาทะกุลังสู่ตระกูลของนายพรานปุพพสิเนเหนะด้วยความรักในกรปุตตาปิแม้และบุตรทั้งหลาย อาสาเศรษฐิทีตุยาของธิดาของเศรษฐีนั้น จะวิตวาเคลื่อนแล้วเทวโลกาจากเทวโลกแล้วก็คันหิงสุเที่ยวแล้วปฏิสนธิซึ่งปฏิสนธิกุฉิมพี ในท้องตัวนี้ก็เป็นวิทยาธาระในคันหิงสุนะ คือมันเป็นที่อยู่อาศัยของเด็กอ่ะฉะนั้นตัวนี้ก็คือวิทยาธาระในคันหิงสุเที่ยวแล้วซึ่งปฏิสนธิในท้องตัสสาเอวะเศรษฐิทิตุยาของธิดาของเศรษฐีนั้นนั่นเทียว สุนิสาโยปิแม้ว่าหญิงสะใภ้ทั้งหลายอาสาเศรษฐิทิตุยาของธิดาของเศรษฐีนั้น นิพัตตวามันเกิดแล้วตัถะตถะฐานี ในที่นั้นๆวยปตาพูดถึงแล้วซึ่งวัยอาคามังสุได้ไปแล้วเคหังสู่เรือนเตสังเอวะโยกชนานังขมา ของชนทั้งหลายเหล่านั้นนั่นเที่ยวอันนี้เป็นเตสังเอวะนะมันลงยะอาคมแต่ว่าเวลาคืนรูปเดิมตัวนี้ก็เป็นเอวะ ต่อมาเตสเพปิชนา อาว่าชนทั้งหลาย แม้ทั้งปวงเหล่านั้น ปฏิชักขิตวา ปฏิบัติแล้วเจติยัง ซึ่งเจดีย์ตถาในการนั้นปัตตา บรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผล อานุภาเวนะด้วยอานุภาพตัสสะกัมมสะ แห่งกรรมนั้นเอวัง ด้วยประการฉนี้อิติ แล มาสัมพันธ์คาถาก่อนจบ ขอประโยคตะก่อนแล้วกันเอาประธาน กับกริยากุมภาก่อนชายเตตัวนี้คือเตของวัตมานานะติอันติสิสามิมะเตอันเตที่อยู่ในฝ่ายของอัตโนบทอ่ะ แปลว่าย่อมฉะนั้นตัวนี้คือเตนะ เป็นในอาขยะ อ้าวตั้ง วิเศษณะของ เปมังเปมัง เสกตาใน ชายเต ชายเต อายิบทกตุวาจกเอวังสัพ นะอุปมาหรืออุปมา อุปมาเอวังสัพอุปมายะโชตกะ ปุเพ
บุพเพ
กาละสตมีใน ด้วยการอยู่ร่วมกันในการก่อน ด้วยการอยู่ร่วมกันในการก่อนปุเพกาละสตมีใน นี่ไงปุพันในสันนิวาเสนะ แล้วก็ สันนิวาเสนะ ก็ดี ปัจจุบันหิเตนะก็ดี สมมติว่าอะไร ถ้ามีคำว่าคือ ไปอยู่หน้าตัว นามนามพวกนี้ แปลว่ามันจะไม่ออกจะเวลาสัมพันธ์เวลาแปลออกวิพัฒน์ได้แต่เวลาสัมพันธ์ มันจะเป็นสรุปะ สรุปะที่ถ้าเกิดมันเป็น ถ้าเกิดมันเป็นลิงและวจนะเสมอกับตัวที่แปลไปหามันมันจะเป็นวิเศษสลาภีที่เราจะท่องที่ท่องกันวันนี้ที่จะออกปัญหาวันนี้ด้วยแหละ แต่ถ้าเกิด วิพัฒน์และวจนะไม่เสมอกันจากที่เป็นวิเศษสลาภีจะสัมพันธ์เป็นสรุปะฉะนั้นตัวนี้ก็สันนิวาเสนะก็ดีปัจจุบันหิเตนะก็ดีสรุปะใน ทวีหิการณีหิถ้าตัวนามที่ตัวเป็นตัวที่จะกระจายไปข้างในมันมีสังขยาด้วยก็ สรุปะต้องเข้าในทั้งสังขยาทั้งตัวนามก็สรุปะในทวีหิการณีหิ วาสองศัพท์ ปะทะ อะไรสมุจยะหรือวิกัปปะทะ ปะทะวิกัปปะทะเข้ากับ ปุเพสันนิวาสีนะและ ปัจจุบันหิเตนะ ต่อมาทวีหิ วิเศษณะของการณีหิการณีหิ กรณะใน ชายเตอันนั้นจบไปแล้วประโยคเอวัง มาประโยคยถา เอาตัวประธาน เอาตัวประธานเขาประโยคยถาอย่างสัมพันธ์ปุกโลก็แล้วแต่แต่ยังไม่จะไม่ใช่คงยังไม่ให้ผ่าน ปุคลังก็ไม่ได้หรือว่ามันตัว มันเล็กไปหรือไงเห็นเป็นปุคลัง นะมันอุปลังนะไม่ใช่ปุคลัง
อุปลัง
ฟอนต์มันอยู่ไหนเนี่ย ไม่เป็นไรอันนี้เห็นอยู่ นี่เห็นตัวประธานไหม
เห็น
เอาสิ
อุปลัง
อุปลังยังไง
ตา
เห็นแล้วแปลได้หรือเปล่าเนี่ย อันว่าดอกอุบลหรือว่าอันว่าดอกไม้ อันเกิดในน้ำที่เหลือสรุปแล้วมีตัวประธานกี่ตัว สองตัวก็พูดสองตัวสิยังไง อุปลังก็ดี ชลชะปุผังก็ดี สิกตาใน ทายเต ชายเต อายบทตตุวาจกโอเคผ่านไปยถาศัพท์ อุปมาโชตกะ เสสัง วิเศษณะของ ชลชะปุผัง วาสองศัพท์ ปทะวิกัปปทะเข้ากับ อุปลังและ เสสังชลชะปุผังโอเค ตอนนี้ อาศัยแล้วซึ่งเหตุทั้งหลายสองคือซึ่งน้ำด้วยนั่นเทียวซึ่งคือซึ่งเปลือกตมด้วย เอาเอวศัพท์ก่อนนะ เอวศัพท์อวชรณะเข้ากับ จะสองศัพท์ ปะทะสมุจเจยถะเข้ากับอุตกังและกะละลัง อุตกังก็ดีกะละลังก็ดี คือซึ่งคือซึ่ง ถ้ามีคำว่าคือ ยก สรุปะใน ไหนอาศัยแล้วซึ่งเหตุทั้งหลายสองคือซึ่งน้ำด้วยคือซึ่งเปลือกตมด้วย อุตกังก็ดีกะลังก็ดีสรุปะในทเวกาลนานิต่อมาที่เหลือทเว วิเศษณะของการนานิการนานิ อาวุตกรรมะในนิสายะนิสายะ
สายะเพราะอาศัย
เมื่อกี้ผมแปลว่าอาศัยแล้วนะผมไม่ได้แปลว่าเพราะอาศัยถ้าเป็นเพราะอาศัยมันก็สัมพันธ์เป็นเพราะอาศัยแบบในหนังสือได้ อาศัยแล้ว
ใส่แล้ว
อุภะกาลกิยาใน ชายเตอุทะเก
ละ
อะไรกันแน่ อุทเก
ในน้ำ
ในน้ำรู้แล้วในน้ำอ่ะสัมพันธ์สิ
อาคาระ
เอาดอกบัวมันอยู่ในน้ำได้นะ อุทเกวิสยาธาระในชายเต อิติศัพท์ตัวนี้ก็สรุปะในไหน อิติศัพท์ ใครเป็นตัวเปิดมัน เอตังวัจนังอิติศัพท์สรุปะในเอตังวัจนัง แต่ในเอตังวัจนังเราต้องทำมาตั้งแต่แรกแล้วคือจะศัพท์ก็ ถ้าแปลว่าก็จะศัพท์ว่ากยาลัมพะปีศาจเปกถาก็เอตังเอตังวิสุณของถาวัจนังวัจนังวุตกรรมะในวุตตังวุตตังจิตบท กรรมวาจกภควตาอนะพิกตาในวุตตัง จากนั้นถ้าออกมาเนี่ยเขาไม่กลัวตรงไหนนะเขากลัวแค่คาถาในคาถาเดียวที่ว่า หาศัพท์ไม่เจอ คาถานี้หาศัพท์ไม่เจอยิ่งสัมพันธ์ยิ่งไปกันใหญ่หาศัพท์ไม่เจอแล้วสัมพันธ์จะเอาอะไรมาสัมพันธ์ โอเคก็ จำไว้ออกมาจะได้พอรู้เรื่องแกะได้บ้างโอเคครับ